ป้า ฮัลโหล <laughs> คุณป้า คุณป้า กดผิด กดผิด ชื่อจ๊าบมา เขาชื่ออะไร <laughs> กดผิดค่ะ คุณป้าค่ะ ทุกอย่างโอเคค่ะ ฮัลโหล <laughs> และแกก็ไม่ยอมพูดอะไรด้วยนะเมื่อกี้ แกพูดหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้ไม่ได้ยิน แกพูดอะไรหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อกี้ไม่ได้ยินเลย ป้ากำลังงงอยู่ ป้ากำลังงงอยู่ ไม่พูดเลย เออ คงตกใจ ป้าคงแบบกำลังตกใจอยู่อะไรอยู่ ได้ยินไหม ได้ยินเสียงลูกนกไหม ได้ยินเสียงลูกนกไหม วันนี้อากาศร้อนมาก ใช่ แต่ที่จันทร์มันอบอะค่ะพี่ มันไม่ร้อน ที่บ้านดิฉันเนี่ยมันไม่ร้อนนะ แต่มันอบ คือมันอบอ้าว อบอ้าวไปหมด อบอ้าวไปหมด แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวฉันจะเอารูปไปลง สวยๆ อยากไปบ้านของแพรรี่จัง เดี๋ยวทำคาเฟ่มาได้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดบ้าน ทำคาเฟ่ สามารถมาคาเฟ่ได้ข้างหน้าได้ มีสวนมีอะไรให้นั่ง เหมือนมาเที่ยวบ้านนะคะ เหมือนมาเที่ยวบ้าน แต่ข้างในบ้านไม่ได้เปิดนะคะ <laughs> ถ้าเปิดดูแลไม่ไหวแน่ นะ เดี๋ยวก็จะเจอทั้งมิตรภาพแล้วก็มิจฉาชีพนะคะ แต่เปิดโซนหน้าบ้านให้ เดี๋ยวเปิดโซนหน้าบ้านมีคาเฟ่มีอะไร นั่งเย็นๆ มาเที่ยวก็มานั่งทานกาแฟเย็นๆนะคะ เออ เดี๋ยวจัดให้ทำให้ สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเที่ยวได้เยี่ยมได้นะคะ อยู่ตรงไหนคะบ้าน บ้านอยู่ตรงท่าใหม่เนี่ยค่ะ ซอยสุสานเลย อยู่ในซอยสุสานท่าใต้ท่าใหม่ จังหวัดอะไรครับ เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวเปิดแล้วมาเลย มีโอกาสมาเที่ยวกันได้เลย เดี๋ยวเปิดบ้านให้คนมาทานกาแฟ เปิดบ้านให้คนมาทานกาแฟจ้ะ ขอบคุณนะคะ นับถือแพรรี่มากขอบคุณค่ะรับรปภอดีตตลอต้องมีคาเฟ่ทุเรียนเดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องกลัวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวทำ คาเฟ่ทุเรียนไม่ยากหรอกจ้ะไม่เกินกำลังแพรรี่หรอก ไม่เกินกำลังแพรรี่หรอก รอเลย จันทบุรีใช่หรือเปล่าใช่ค่ะ ไปค่ะอาจารย์ คนงานเตรียมจะเลิกงานแล้วจะ5 โมงแล้ว เริ่มล้างกระป๋องล้างกระแป๋งกันละ เริ่มล้างกระป๋อง ล้างอะไรกันละขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะใจดีส่งของขวัญให้ได้อะไรได้ค่ะ <coughs> 5 โมงเดี๋ยวแดดก็น่าจะล่มละ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปนะคะเดี๋ยวรอให้คนงานทำงานเสร็จก่อนไม่อยากไปวุ่นวายเขาเกะกะ ไม่อยากไปเกะกะคนงาน อิฐแดงทั้งหลังเลยใช่ค่ะก่อ2 ชั้นอีกต่างหาก ก่อ2 ชั้นด้วยนะบอกให้ ไม่ใช่แค่อิฐแดงนะคะก่อ2 ชั้นด้วย บ้านจั่วเดียวบ้านไม่ใช่ไม่ต้องเอาทรงข้างนอกให้มันแบบ มีอยากมีเว้าอะไรเยอะไม่เอาเอาทรงง่ายๆเอาทรงง่ายๆแต่ว่าเน้นการตกแต่งแบบเรียบหรูดูแพงเน้นวัสเกตวัสดุ เน้นพื้นที่เน้นพื้นที่เน้นวัสดุ เน้นพื้นที่เน้นพัสดุเน้นวัสดุค่ะ ไม่ต้องกลัว บ้านแพรรี่ไม่ต้องกลัวค่ะ ใช่ถ้าหลังคาแบบเขาเรียกตีนอะไรนะเขาเรียกตีน อะไรอะ ถ้ามันมีแบบเขาเรียกอะไรอะไรจระเข้อะไรอะ เยอะๆมันไม่ได้เด้ ดูแลยาก ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับมือหัวใจนะคะขอบคุณค่ะ ไปทุกปีค่ะจันทบุรี รางตะเข้อะไรเยอะแยะ มันดูแลยากนะเวลารั่วมาหลังคาเวลารั่วโอ้ย เวลารั่วเวลาอะไร ปัญหาเยอะ พื้นตัวบ้าน450ตารางเมตรค่ะ450 450ค่ะ450มีครัวมีอะไรด้วยใดๆ เมืองจันทร์เป็นประเทศเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวนะคะ เป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมาก มีนู่นมีนี่เยอะแยะ หน้าผลไม้อะหน้ามาเนี่ยหน้าทุเรียนหน้าอะไรเงี้ยหน้ามา หาทุเรียนทานได้เที่ยวน้ำตกเที่ยวทะเลมันมีครบหมดเลยธรรมชาติจันทบุรีของกินก็ดีมากอาหารทะเลซีฟู้ดเหมาะสำหรับคนชอบแบบ ซีฟู้ดชอบทะเลชอบซีฟู้ดชอบอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนางเข้ามาแล้วเนี่ย ไลฟ์เหรอเมื่อกี้ประกรณ์ คุณประกรณ์คุณอยู่ไหนแล้วเนี่ย มัวแต่ไปเที่ยวเตอยู่นั่นน่ะ มัวแต่ไปเที่ยวเตเที่ยวอะไรไปเรื่อย รู้จักกลับบ้านกลับช่อง แดดมาอีกแล้ว แดดมาอีกแล้วแดดมาอีกแล้วจ้า แดดมาอีกแล้ว <laughs> หล่อนก็ต้องตื่นก่อนนะเสาเล็กจังอ่ะ ขย่มไม่พังแล้วกันนะเสาเล็กอ่ะ เสาเล็กเท่ากับขย่มไม่พังแล้วกันนะ จบ <laughs> เสาเล็กเท่ากับขย่มไม่พังนะจ๊ะบอกก่อน คงทนถาวร ใช่ค่ะเรือนหอ เรือนหอหลังน้อยๆก็แล้วแต่ผู้ชายค่ะ ถ้าผู้ชายมาขอมันก็จะเป็นเรือนหอถ้าผู้ชายไม่ขอก็เป็นบ้านที่อยู่ของเรา มันก็สุดแล้วแต่ <laughs> นะจบ จบเจ้าไม่แล้วหรือโอ๊ยไอ้ตุ๋ยมึงที่มึงหนีกูไปขึ้นไปบ้านแล้วไอ้ตุ๋ยหนีแล้วค่ะไอ้ตุ๋ยไม่อยู่ไอ้ตุ๋ยหนีแล้ว ผิวบอกกูไม่อยู่แล้ว เจ้านายนั่งนานเกินไม่รอแล้วไอ้ตุ๋ยบอกไปแล้วกู ปลูกบ้านตามใจผู้อยู่ถูกต้อง ไอ้ตุ๋ยหนีไปแล้วเมื่อกี้ตุ๋ยนอนอยู่ตรงนี้ไอ้ตุ๋ยบอกไม่รอแล้วไปแล้วเด้อ ไปแล้วนะครับเจ้านายตุ๋ยบอก หนีร้อน ใช่มันร้อน เดี๋ยวดิฉันก็จะขึ้นไปนั่งข้างบนเหมือนกันเดี๋ยวรอคนงานกลับบ้านก่อน รอคนงานเก็บของเก็บอะไร กลับบ้านกลับอะไรรอแดดร่มๆก่อน บ้านกำหนดเสร็จต้นปีหน้าค่ะ ต้นปีหน้าก็เหลือไม่กี่เดือนแล้วนะเดือนนี้เดือนอะไรเนี่ยเดือนนี้ก็กรกฎาแล้วนะกรกฎาแล้วมิถุนากรกฎาเดือน7แล้วเนี่ยปาเข้าไปเดือน7แล้ว เดือน7แล้วแป๊บเดียวเร็วมากมันไม่ได้ช้าเลยนะ บอกให้ เห็นแบบเนี้ยมันเร็วแป๊บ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 วันเวลามันเร็วนะคะทุกคนบอกให้ อีกไม่กี่เดือนก็เสร็จใช่ค่ะ ดีแล้วทำไปเรื่อยๆเราก็ดิฉันก็ไม่ได้รีบนะหมายถึงว่า ถามว่าอยากให้บ้านเสร็จไหมอยากอยู่บ้านใหม่ไหมก็อยากอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราไม่รีบเพราะว่าบางขั้นตอนบางอย่างมันรีบไม่ได้บางทีมันต้องรอ วัสดุรออะไร รอวัสดุรออะไรก็ต้องรอ นะคะค่อยๆทำมันมีบางอย่างที่เร่งไม่ได้เช่นงานคานอะไรอย่างเงี้ย มันต้องได้กำหนดเวลาเขาถึงก็จะเอาออกได้อะไรได้ เอาแบบออกได้อะไรได้เราต้องรอมีกำหนดเขางั้นจะทำไปเรื่อยๆงานฉาบงานอะไรอีกรีบไม่ได้นะคะทุกคนถ้ารีบเดี๋ยวเละแล้วเดี๋ยวคุณต้องมานั่งแก้ทีหลังนะถ้าคุณรีบอ่ะ ตอนนี้เราก็ยังมีบ้านอยู่เราก็อยู่บ้านเก่าไปอะไรไป ที่นี่ก็เหมือนทำรอเวลาทำไปเรื่อยๆ เราอะไรนะ รอเวลาทำไปเรื่อยๆก็คือเราก็อะไรอะเก็บอะไรนะ เก็บเงินไปด้วยทำงานไปด้วยเก็บเงิน ไปด้วยอะไร เราไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินอะไรมาทำ นะเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่มีความคิดว่าจะไปหยิบยืมกู้หนี้อะไรมาทำเอาเราหาไปทำไปหาไปทำไป แบบนี้ดีกว่าไปเรื่อยๆมันไม่กดดันเราด้วยเราก็ไม่กดดันเราด้วย ทำไป ใช่ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวรอบขอบสระดิฉันจะปูหินให้หมดเอาหินลงปูหินปูอะไร หญ้ามันจะได้ไม่ขึ้นเยอะเดี๋ยวปูหินหญ้าไม่ขึ้นแล้วถ้าปูหินอะ เอาหินลงดูแลง่าย อะไรง่าย เดี๋ยวค่อยว่ากันทำเป็นละ step ทีละ step step ไป ทีละ step step ไป ไปเรื่อยๆ ปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่น งามๆ <coughs> บรรยากาศดีครับขอบคุณค่ะ ไม่ใช่มาหลบแดด ตอนนี้ถ้าสิงต้นกล้วยได้ก็จะสิงอยู่ในต้นกล้วยแล้วเนี่ยมาหลบแดดแดดมันยังแรงอยู่ ทุกคนดูดิแดดมันส่องไปพอดี ถ้าไม่มีต้นไม้อะยิ่งเสร็จเลยนะบ้านดิฉันช่วง เนี่ยช่วงบ่ายๆเนี่ย แดดเข้าเต็มๆเลยปะแดดมันไล่มาจากสวนยาง ดิฉันก็เลยปลูกต้นไม้กันไว้เห็นไหมกันร่มกันอะไรไว้เดี๋ยวต่อไปต้นข้างล่างมันโตมันก็จะช่วยอีก ปลูกไม้กัน แดดกองแดด ปลูกไม้กันแดดกองแดดไว้ ตอนนี้มาเร็ว ใช่5 โมงก็ไม่ใช่เมื่อกี้แดดมันร่มก็เลยมา เมื่อกี้แดดมันร่มไงก็เลยแบบ ไม่ได้ทำอะไรก็เลยมาสักหน่อย มาดูบ้านดีกว่า มานะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาเที่ยวจันทบุรีกันนะ มาเที่ยวจันทบุรีกันนะคะ เสร็จแล้ว Welcome to จันทบุรีจ้ะ มีนะไม่น้ำพุมีนานแล้ว แต่ว่าไม่เคยมาตอนที่มันมีแดดเฉ